สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะที่เราพามากินยำแซ่บซิ่งที่ที่ไหนคะชลบุรีนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบัตรคิวนะยังไม่ได้บัตรคิวนะหมายถึงว่าคนเขามาจองอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะตอนนี้เพชรก็นั่งรอร้านเปิดนะคะทุกคน ร้านจะเปิดให้บัตรคิวเวลาสี่โมงเย็นนะคะ วันหนึ่งน่าจะรับไม่เกินหนึ่งร้อยคิวนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน ร้านนี้ก็ดังมาจาก TikTok นะคะแล้วก็มีช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องมาถ่ายแล้วนะคะวันนี้เราเลยอยากมาลองด้วยตัวเองนะคะว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเราได้ยำมาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะทุกคนรอติดตามชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้บัตรคิวแล้วนะคะ นี่เป็นรายการอาหาร แล้วก็ราคา นี่ก็เป็นบัตรคิวสีเขียว
แต่ก่อนนี่สะบัดขาดได้ไง ติดตามตลอดเลยกินที่ร้านตลอด
มันจะไปยากเดี๋ยวรอกี่ชั่วโมงคะสามชั่วโมงเต็มๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะหกโมงเย็นแล้วมาตั้งแต่บ่ายสองห้าสิบได้แล้วเราจะไปหาที่กินกันนะคะทุกคน เปิดค่ะเปิดโอ้ยฉันจะตกแล้ว
จางลบ
ครั้งนี้แม่จะกินนี้อันนี้ยำห้าหอย
ห้าไข่
<laughs> พูดผิดพูดผิดยำห้าไข่ อันนี้อะไรคะ
ปูม้าดองน้ำปลาค่ะ
ไม่เคยกินเหรอ
เคยแต่อยากกินสดๆอันนี้ใส่ปลาร้า
อันนี้ใส่ปลาร้านะคะ ตัง
อื้อหื
ปลาร้าเขาหอมหอม
โอ้ยมาแต่ไกลบ่
ติดมือ
อันนี้ไม่ใส่ปลาร้ายำห้าหอยโอ้ยยำห้าไข่ ว้าว
หอมอ่ะปลาร้าหอม ชิมชิมช้อนอยู่ไหน
อืมหอมอ่ะ
ทางนี้บางแม่นี้
ไป
อู้ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อย พูดก่อนนะเครื่องเขาก็ให้มาเต็มอยู่นะเอาไหลไหลไหล
จับไม่ได้นะ เยอะอยู่นะ ว้าย หอมอ่ะ หอมปลาร้าโหน่งๆนะคะ
คลุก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  ค่ะจะคลุกเลยค่ะ คือน้ำลายรอนะ
ชิมหน่อย ชิมน้ำเนี่ย อืม จัดจ้าน
มาไหม
อืมได้อยู่นะ เธอชอบแบบไหน ปลาร้าเหรอ
ถ่ายรูปหน้าปกก่อน
ไม่เห็นคนเลย มันอยู่ใกล้ไหม ยกขึ้นอีกเท่าหน้าน่ะเออ
อืม ปูเต็มคำอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากปูเขาหวานหวานไม่มีกลิ่นเลย ขาปูใหญ่ๆ
โอ้กินอันนี้บ้างเถอะเธอจะเก็บอะไรขนาดนั้นให้กินรีวิวไม่ได้ให้กินให้อิ่ม เอายกไปเม คลุกหรือยัง
คลุกแล้ว <coughs> ไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเซียวไข่แมงดา
มีไข่อะไรมั่ง ไม่มีหรอกไข่แมงดา
คำใหญ่ๆ อืม
สุดยอด นี่เป็นยำห้าไข่นะคะทุกคน อันนี้เป็นไข่เรียวเซียวเหรอ
จ้ะ
อันนี้เป็นไข่เค็ม อันนี้ไข่หมึก แล้วก็มีไข่ปู ไข่ปู น้อยๆ
อืม
ก็มีข้าวโพด แล้วก็มีมะม่วง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะลองชิมไข่ ไข่ ไข่ ไข่อะไรวะ ไข่เค็มเนาะ อืม ไม่เค็ม
มันเนาะ
เปรี้ยว รสชาติเปรี้ยวหวาน
ถ้าถ้ากินไม่เค็มนี้แสดงว่าตายแล้ว
อร่อย สามอันนี้สอง
นี่ของโปรดเพชรนะคะไข่หมึก
อร่อย อืม อร่อย
สมคำล่ำลือไหมคะ ต่อไปจะทำการชิมแบบมีปลาร้า
ไม่ยำมือ งั้นมาชิมแบบปลาร้าก่อน นี่ก็มีแต่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ปูล้วนกับ มะม่วง ขออนุญาตใช้มือนะคะ มา
อืม
อืม ปลาร้าไม่ค่อยจัดจ้าน ไม่ถึงรสชาตินะ ไป เราจะขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน